ใช้แพลตฟอร์มทางด้านของออนไลน์นะครับแล้วก็มีหลักสูตรการสอน ให้สามารถที่จะเป็น พ่อค้าออนไลน์ได้เพราะว่าผลผลิตทางการเกษตรผมยกตัวอย่างที่หนองกรุงศรีกาฬสินธุ์
อืม ฮะ
มีมะม่วงออกมากนะครับเราเนี่ยเปิดหลักสูตรนี้มาตั้งแต่ต้นปีแล้ว เพราะเห็นแล้วว่าแนวโน้มจะมีปัญหา
ครับ
ก็ให้เขาสามารถขายออนไลน์บนโซเชียลมีเดียได้เชื่อไหมครับ
อืม
เปิดไปได้แค่เดือนเดียวไม่ถึงเดือนนะสิบห้าวันเนี่ย
เป็นยังไงบ้างฮะ
ออเดอร์เข้าไปเนี่ย จนไปรษณีย์บอกว่าไม่มีกำลังส่งละ
โอ้โห
คือเขาให้ shipment ได้แค่วันละหกร้อย shipment
ครับ
ปรากฏวันหนึ่งขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย shipment ไอ้นี่คือสิ่งที่เราคาดไม่ถึงว่าบางครั้งเนี่ย
อืม
ตลาดในประเทศหรือความต้องการในประเทศของเราเนี่ยรวมทั้งจิตใจที่ต้องการแบ่งปันช่วยเหลือของคนไทยเนี่ยมันมากเหลือเกิน
ครับ
พอเขาขึ้นโพสต์บอกอ้าวมี มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองนะ
ครับ
ราคาเท่านี้เท่านี้ ช่วยกันซื้อหน่อยเพราะว่าเป็นฤดูกาลออกมาเยอะนะครับตลาดส่งออกเนี่ยทางจีนหรือว่าทางเกาหลีทางญี่ปุ่นค่าเฟดก็แพง
ครับ
ก็ได้รับผลกระทบ
อืมอืม
ปรากฏว่ากระฉูดเลยครับอย่างที่เราคาดไม่ถึง
เพราะฉะนั้นในแนวทางปฏิบัติเนี่ยนะฮะเผื่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรดูรายการเราอยู่ แล้วตอนนี้พืชสวนไร่นาต่างๆเริ่มทยอยออกมาแล้วกำลังจะล้นตลาดเพราะว่าคนซื้อน้อยเนี่ยไปติดต่อหน่วยงานไหนดีหรือว่าใช้ช่องทางไหนดีเพื่อการขายของให้ได้ครับ
เราก็มี ดี จี ที Farm นะฮะ
ครับ
ดี จี ที Farm เนี่ยพิมพ์คำนี้เข้าไปเลย
ครับ
ใน Google นะครับก็จะมีแพลตฟอร์ม ในส่วนนี้เป็นผู้ซื้อผู้ขาย
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่จะ ประกอบอาชีพเนี่ยต้องเรียนว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยเรามีถึงเกษตรตำบล
ครับ
เรามีอาสาสมัครที่เรียกว่าอสมทุกหมู่บ้านครับ
อืมครับ
เมื่อท่านกลับไปบ้านแล้วเนี่ยท่านคิดว่าอยากจะได้รับการส่งเสริมอาชีพนะครับทั้งจะเป็นในรูปของการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์การสนับสนุนพวก พันธุ์ไก่หรือว่าในเรื่องของประมง ก็สามารถทำได้นะครับสองก็คือถ้าต้องการที่จะประกอบกิจการก็จะมีซอฟต์โหลด
ครับ
กู้หนึ่งล้านดอกแค่ร้อยบาทเท่านั้นเอง
อืม สุดท้ายจริงๆคุณอลงกร